สวัสดีครับผม เข้ามาอย่างเอ่ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังจะ ออกกำลังกายนะครับผมเล่นฟิตเนสนะครับแต่ว่าก่อนเล่น ไม่มีแรงเลยฮะ มาขอกำลังใจในการเล่นฟิตเนสหน่อยครับ สวัสดีครับผมพี่ก้อย คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงพี่เบนนะครับคิดถึงทุกคนเลยนะครับ กำลังจะเล่นฟิตเนสฮะ แต่ว่าก่อนเล่นมาขอกำลังใจหน่อยครับไม่มีแรงเล่นเลย คิดถึงเหมือนกันนะครับตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับอยู่บ้านกัน ผมก็ วันนี้ก็ล้างรถบ้างนะครับแล้วก็ ดูแลตัวเองออกกำลังกายนะครับ ผมยาวเหรอ <laughs> ใช่ ตอนนี้ผมยาวยาวมากนะฮะ ปิดมาถึงนี่แล้วนะครับ ฟิตครับช่วงนี้ต้องฟิตหน่อย อยากตัดผมเหมือนกันฮะ ถ้าตัดเองได้ก็คงตัดเองไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าตัดเองก็แหว่งแน่ๆพี่ก้อยเขาอ้างมาก วันนี้ได้ออกสิ พี่บาสวัสดีครับโอ้ยคิดถึงจังเลยสวัสดีพี่นาฏด้วยครับผม วันนี้เราจะไลฟ์กันผ่าน เครื่องเล่นฟิตเนสนะฮะ นั่งละมานั่งบน เครื่องละกำลังจะเล่นแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสักทีนะครับ เหนื่อยไหมยังไม่ได้เล่นเลยครับผม คิดถึงพี่ปูได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ อยากดูจากศัตรูสู่หัวใจโอ้ยรอดูนะครับผม Super Import ภาค2นะครับ <laughs> ยังครับยังครับ ตอนนี้เราดูจากศัตรูสู่หัวใจกับ ทะเลลวงก่อนนะครับผม2เรื่องเลย ให้พี่ปูตัดผมให้ <laughs> โบโบขี้อวด <laughs> ไม่ได้มีแค่เครื่องนี้นะครับผมแล้วก็ยังมี นี่ ชุดดัมเบลด้วยนะฮะแล้วก็นี่ มีลู่วิ่งด้วย ก็เราจะได้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะครับ โบโบก็ออกกำลังกายด้วยนะ อย่ามัวแต่กินนะกินขนมเยอะนะ ก็ ขอเล่นครับนิดหน่อยครับผม มาขอกำลังใจในการเล่นฟิตเนสนะครับ โอ้ พี่มิกหล่อมากโอ้ยขอบคุณครับ ตาถึงมากๆเลย มีคนถามพี่โบโบทำอะไรอยู่ คงกำลังกินอยู่ครับ ให้ผมเดานะ คิดถึงพี่มิก <laughs> ขอบคุณครับผม ชอบเวลาพี่มิกหัวเราะ ขอบคุณครับ ครับ ชอบผมทรงนี้ หน้าใสมากครับผมนอนเยอะครับ อยู่บ้านอ่านบทนะครับผมเล่นฟิตเนสนะฮะ ขอบคุณนอตฟิตเนสด้วยนะครับผม พี่มิกเล่นละคร สไปอิมพอร์ตครับล่าสุดครับให้ดูไหมฮะ หล่อมากค่ะขอบคุณครับ เห็นมิกแล้วอารมณ์ดีเลย <laughs> ขอบคุณครับผมมิกน่ารักจังขอบคุณครับ เมื่อกี้ฟังเพลงจุดพักใจโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผม วันนี้เจอที่พัทยาหล่อมาก เราไปเจอกันได้ยังไงครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปพัทยาเลย ดีฮะ ชวนพี่โบมาไลฟ์ด้วยกัน โอ้ ไลฟ์ด้วยกันยังไงครับ ผมต้องกดตรงไหน <laughs> ผมต้องทำยังไงครับทุกคน พี่โบกินขนมอยู่เปล่า กินทั้งวัน <coughs> ก็การออกกำลังกายนะครับเราต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆนะฮะ เมื่อไหร่จะมีละครอีกอ๋อต้อง ให้พ้น ช่วงวิกฤตนี้ไปก่อนนะครับ กับโควิด -19 นี้นะครับผม ให้ทุกคน ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับทานอาหาร ที่แบบว่าทานอาหารร้อนๆนะครับผมแล้วก็ช้อนกลางด้วยนะครับเป็นช้อนกลางของตัวเองนะครับ ผอมลงหรือเปล่าใช่ครับผมว่าผมผอมลงนิดหน่อยนะฮะ จากที่ช่วงนี้ ฟิตเนสด้วยแล้วก็วิ่งด้วยนะครับผมตื่นเช้ามา ส่องกระจกแบบตัวดิ หน้าแหลม ขอบคุณครับ ออกกำลังกายเช่นนอนดูเครื่องเล่นเนี่ยผมกำลังนอนดูเครื่องเล่นเลยตอนนี้ กินวอตมันเดย์อ้าวถูกต้องนะครับผม ใครนะครับที่อยากทานอาหารที่อร่อยด้วยนะครับแล้วก็สะอาดนะครับผมก็เชิญสั่งได้นะครับที่ร้าน What Monday นะครับเข้ามาดูใน IG ของมิกก็ได้หรือว่า IG What Monday ก็ได้นะครับ สั่งได้เลยนะครับผม ในเมืองทองนี่เราก็จะส่งฟรีนะฮะ ปะจูนยูฮู เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจนะครับกับทะเลลวงนะครับผมรอดูกันนะครับ สวัสดีครับทำอะไรอยู่ นอนดูเครื่องเล่นครับ นอนดูเครื่องเล่นฟิตเนส นอนไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเล่น สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิน น้องมิกมากินหมูย่างขาหมูย่างที่ไหนครับ เล่นฟิตเนสกันก่อนนะครับตอนนี้ใครเล่นอยู่บ้างครับ หล่อหล่อสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะครับผม ทรงผมโอปป้ามาก หรือเรียกอย่างว่า ทรงผมไม่ยอมตัด นะฮะ กำลังฟังจุดพักใจ สวัสดีครับ ชวนพี่โบมาไลฟ์หน่อยผมต้องชวนยังไงครับ โบโบพี่มิกต้องชวนยังไงครับ ช่วงนี้มีโควิดพี่มิกออกไปทริปกับอ๋อช่วงนี้อยู่บ้านครับต้องอยู่ที่บ้านครับผมดูแลตัวเองก่อนฮะ ทุกคนเลยนะครับเราเขาเรียกว่าอยู่บ้านช่วยชาตินะครับHappy Birthday ล่วงหน้านะครับ มีความสุขมากๆนะฮะ หัวยุ่งเชียวฮ่าฮ่าฮ่า พี่มิกอ่านไม่ทันใช่ครับผมกำลังพยายามอ่านของทุกคนอยู่ <laughs> ก็ ผมว่าผมควรจะเริ่มเล่นได้แล้วครับฟิตเนสไม่งั้นคงไม่ได้เล่นสักที ขอบคุณทุกๆคนนะครับ มาขอกำลังใจในการเล่นฟิตเนสนะครับผมจะเริ่มเล่นแล้วครับสู้ๆทุกคนนะครับเราจะมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับผมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะช่วงนี้ กับ เหตุการณ์โควิด -19 นะครับผมเราต้องดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายครับ